ตอนนี้เราอยู่กันที่ฉะเชิงเทรานะครับ เรามากิน ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ นะครับ ร้านเจ๊จู๊นะครับ อยู่ทางเข้า วัดหลวงพ่อโสธรนะครับ เส้นตัดใหม่ เดี๋ยวเรา มาดูกันนะครับ ภายในเป็นยังไงบ้าง ร้านนี้ก็ มีชื่อเสียงพอสมควร เดี๋ยวดูเขาทำชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับ ร้านเจ๊จู๊นะครับ ไม่ได้หยุดกันเลย นะฮะอันนี้ก็ไส้ต่างๆ มีทั้งหมด 3 หม้อนะครับ ตอนนี้ ดูแม่ครัวเราสุดสวยนะครับ ทุกคน ไม่ได้หยุดเลยนะครับแขกเต็มร้าน อันนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งนะครับ ของร้านก๋วยเตี๋ยวปากหม้อเจ๊จู๊ นะครับ ก็ร่มรื่นดี น่านั่ง นี่นะครับโลโก้ ตอนนี้ได้ที่นั่งแล้วนะครับสองที่ คนก็ค่อนข้างเยอะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ บรรยากาศในร้านก็ประมาณนี้ ตอนนี้ผมนั่งอยู่ตรงข้างหน้าที่เขา ทำก๋วยเตี๋ยว นะครับ ด้านหลังก็เป็นโซนเตรียมน้ำซุป ลองดูหน้าตาใกล้ๆนะครับ ลูกชิ้นหมูย่างคือที่เด็ดเนี่ยคือเขาใช้พริกแห้ง น้ำจิ้ม นะครับ แล้วก็เป็นพริกแห้งคั่ว นะครับกลิ่นก็ หอมมากตอนนี้เดี๋ยวผมขออนุญาต กินก่อน ตอนนี้ของเราได้แล้วนะครับ ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ น้ำซุปนะครับ แล้วก็ตัว ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยจะ กินแบบแทนเส้นของก๋วยเตี๋ยว นะครับ วิธีกินเขาก็จะปิดไว้เป็นป้ายนะครับ อยู่รอบๆร้านเขาบอกว่า ปรุงน้ำซุป แล้วก็ตัวก๋วยเตี๋ยวปากหม้อเนี่ยใช้กินแทนเส้น น้ำซุปเจ้าเนี้ย ผมว่าอร่อยมากๆเลยนะครับ ก็เลยต้องมาซ้ำ นะครับ ร้านเจ๊จู๊ เดี๋ยวจะลองกินกันดู ตอนนี้เราก็อยู่ วัดหลวงพ่อโสธรนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบสักการะ นะครับ นี่ก็เป็นโบสถ์หลวงพ่อโสธร ตอนนี้ก็อยู่ในวิหารนะครับ หลวงพ่อโสธร นะครับ ภายในก็สวยงามนะครับ ตกแต่งเป็นอย่างดีเลย อันนี้ก็เป็นโซนด้านข้างนะครับขององค์หลวงพ่อโสธร นั่นนี่เป็นโซนด้านหลังนะครับ อันนี้ก็เป็นคาถาบูชานะครับ ก็จะอยู่รอบๆองค์หลวงพ่อโสธรเลย นะครับเราสักการะมุมไหนก็ได้จริงๆแล้วเนี่ย เพราะโซนด้านหน้านู้นคนจะค่อนข้างเยอะนะครับทีนี้ด้านข้างแล้วก็ด้านหลังองค์หลวงพ่อเนี่ย คนจะน้อย นะครับแล้วก็วันนี้เป็น จังหวะที่ดี นะครับที่ผมมานี่วันนี้คนน้อยนะครับอันนี้ก็คือภายในวิหารดูอีกครั้งหนึ่งนะครับโซนด้านบน ก็ตกแต่งไว้ได้งดงามจริงๆ ตอนนี้เราก็เข้ามาในวิหารโซนด้านในอีกหนึ่งโซนนะครับที่เป็นที่สำหรับถวายพวงมาลัยแล้วก็ ปิดทองได้ นะครับ ตรงนี้ก็เป็นโซนด้านหลังนะครับสำหรับเติมน้ำมันตะเกียงเมื่อสักครู่เราปิดทองแล้วนะครับที่วิหารแล้วก็องค์จำลองหลวงพ่อโสธร นะครับเดี๋ยวเราก็ลด น้ำมันตะเกียงก่อนนะครับทำบุญต่อ ครับโซนนี้ก็เติมน้ำมันตะเกียงนะครับ ผมสังเกตว่า น้ำมันตะเกียงเนี่ยของข้างในแล้วก็ข้างนอกเนี่ยเขาก็ขายราคา เท่ากันนะครับ30 บาท คิดว่าน่าจะเริ่มมีการควบคุมราคาด้วย นะครับจะได้ไม่มีปัญหาแล้วก็รักษาชื่อเสียงของ ชาวจังหวัดฉะเชิงเทราไว้ด้วยนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับเดี๋ยวผมขอ ทำบุญเติมน้ำมันตะเกียงก่อนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโซน เปิดให้บูชานะครับวัตถุมงคลของวัดหลวงพ่อโสธร นะครับเขาไม่ให้ส่องกล้อง นี่เป็นพระเครื่องนะครับแล้วก็ องค์พระพุทธรูปตั้งบูชาในขนาดต่างๆแล้วก็หลายรูปแบบ ก็สวยงามมากนะครับ พี่น้องก็ให้ความสนใจกันพอควร นะครับมาเลือกบูชากัน อันนี้ก็เป็นโซนของฝั่งตรงข้ามวิหาร นะครับก่อนกลับบ้านเราก็มาแวะซื้อของฝาก นะครับก็มีขนมพื้นเมืองที่ขึ้นชื่อเลยของที่นี่ก็น่าจะเป็นพวก ขนมจาก นะครับขนมจากของหวานต่างๆ อันนี้ก็เป็นพวกหมากพลูยาเส้น นะครับ ก็เห็นแล้วนึกถึงตอนเด็กๆเลยอันนี้ก็เป็นร้านขายของดองและแช่อิ่มนะครับในซอยนี้ก็เป็น พวกขนมหวาน อันนี้ก็ของ ทะเล อีกด้านหนึ่งก็เป็น ของกินนะครับหอยทอดอันนี้เก่าแก่แน่นอนครับสมัยก่อนยังไม่ได้มีพื้นที่ตรงนี้เนี่ยผมจำได้ตอนเด็กๆนะครับคุณแม่ก็พามากิน หอยทอดผัดไทยวัดหลวงพ่อโสธร สมัยก่อนนี่คือดังมากอร่อยทุกเจ้า อันนี้ก็ขนมจาก เยอะแยะมากมายนะครับก่อนกลับก็แวะลองมาเลือกกันดู น้ำตาลสดแท้ อันนี้ก็ ลูกชิ้น โซนนี้ก็มีเป็นการรำแก้บนนะครับแล้วแต่ใครถวายหลวงพ่อนะครับก็ใช้บริการได้ นะครับ จะอยู่ด้านนอกแล้ว แล้วก็ตรงนี้สำหรับ คนที่ชอบเสี่ยงโชคนะครับก็เลือกซื้อกันได้
วันจ้า100 เดียวค่ะ
หลังจากไหว้พระแล้วนะครับไหว้หลวงพ่อเราก็ ลองมาเลือกซื้อกันดู ก็ด้านหน้าอีกหนึ่งโซนนะครับฝั่งตรงข้ามวิหารใหม่หลวงพ่อโสธร นะครับก็ อีกโซนเมื่อกี้ที่เราเดินไปแล้วนะครับเลือกซื้อของฝากกันก่อนกลับบ้านหลังจากแวะสักการะ องค์หลวงพ่อแล้วนะครับขนมจากขึ้นชื่อเหมือนเดิม แต่ผมไม่กล้ารับนะพี่เขาจะให้ชิมช่วงนี้ผมงดแป้งน้ำตาลอยู่ ข้าวหลาม น้ำตาล ของพื้นเมืองต่างๆ อันนี้ก็ หมากพลู นะครับ ขนม แล้วก็ขนมจาก จะหนักไปทางพวกขนมหวานนะครับ ของกวนของแช่อิ่ม ขนมเด็กๆ ไข่ต้มแก้บนนะครับปลาทูหอม ขนมจากอีก นะครับแน่นอนอยู่แล้วที่นี่ นะครับเพราะว่ามีต้นจากเยอะปากแม่น้ำบางปะกง ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับแล้วนะครับก็ด้านหน้าของวัดหลวงพ่อโสธรวรวิหาร นะครับ สวยงามฝนตกด้วย นะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอเดินทางกลับ กรุงเทพก่อนนะครับสวัสดีครับ